สวัสดีครับ มาพบกันเป็นคลิปที่สองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำเรื่องของการ เลือกจังหวะ นะครับผมแล้วก็การใช้งานของกลุ่มจังหวะตรงนี้นะครับผม โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีเลือกจังหวะครับผมเรากดสไตล์ก่อนครับ จากนั้นเรามาดูในในกลุ่มนี้ครับก็คือสไตล์ตรงนี้นะครับผมก็จะมีให้ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม จังหวะนะครับผมก็จะแบ่งเป็นกลุ่มตรงนี้ไว้นะครับ อ่าอันนี้คือจังหวะแรกครับผมศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับลองมาเพลย์ฟังกันครับกด start ครับ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาฟังจังหวะ dance บ้างครับศูนย์เก้าสามครับ อ่า ลองมาฟังล็อกบ้างศูนย์หกสี่ อ่าหรือเราจะหมุนครับ ฮะ ฮะ ก็คือการเลือกจังหวะนะครับตามที่เราตามที่เราต้องการเลยนะครับว่าเราชอบจังหวะนั้นจังหวะนี้นะฮะเอามาทำเป็นเพลงนะครับผมเล่นพร้อมจังหวะตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปโอเคเรามาดูปุ่ม นะฮะที่ใช้งานร่วมกันกับจังหวะบ้างนะครับผม ปุ่มแรกก็ที่เมื่อกี้ที่กดไปเลยก็คือ start stop จังหวะนั่นเองนะครับ ฮะ กด ครั้งแรก start กดอีกทีหนึ่งก็เป็น stop นะครับ ต่อไปคือ sync start ครับผม sync start คือเวลาเรากดปุ๊บเนี่ย ใช้งานไปแล้วเราสัมผัสคีย์หรือกดคีย์บอร์ดตรงนี้คีย์ไหนก็ได้นะครับผม จังหวะมันจะเริ่มเล่นทันทีนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องมากด start stop ตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับกด sync start นะฮะ จังหวะจะเริ่มเล่นทันทีนะครับผม ปุ่มต่อไปคือปุ่ม intro แล้วก็ ending intro ก็คือท่อนท่อนเพลงท่อนแรกท่อน intro นั่นเองนะฮะ แล้วก็ ending ก็คืออ่าท่อนจบนะครับผม อ่าก่อนที่เราจะมาใช้ตรงนี้เนี่ยเราต้องไปเปิดการใช้งานของ Accom ในเครื่องก่อนนะครับ กดคอร์ดก่อนนะฮะให้ ตรงนี้ขึ้นเป็น เอ บี ซี นะครับช่องนี้นะครับ แล้วเราก็กด intro นะครับ อ่าแล้วเราก็ start พร้อมกับกดคอร์ดนะครับอย่าลืมกดคอร์ดเพลงก็คือมือซ้ายเนี่ยเรา กดคอร์ดด้วยนะครับผมไม่งั้นนี่เดี๋ยว intro จะไม่ขึ้นให้เรานะฮะเพราะว่ามันจะเป็น intro สำเร็จรูปนะฮะจากโรงงานนะฮะ โอเคกด start อ่า อ่า intro ล็อกสองก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาเลือก intro อ่า ง่ายๆกันบ้าง ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ครับ ฮะ อ่า อันนี้เรากด intro ด้วยครับ กด intro สอง สาม สี่ กดคอร์ด อ่า อันนี้ก็คือ intro นะครับ ต่อไป ending ending คือท่อนจบครับ ก็คือ อ่า เวลา เวลาเพลงจะจบก็จะเนี่ย ท่อนสุดท้ายก็คือท่อน ending นะฮะ อันนี้คือ intro นะครับ อ่า อันนี้เราก็อาจจะเล่นเป็น อ่า ท่อน A นะฮะ ท่อน A verse A ไปปุ๊บ อ่า พอถึงท่อนจบเรากดตัวนี้ครับ กดคอร์ดด้วยนะครับ อ่า ทุกครั้งนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น intro หรือว่า อ่า ending นะฮะ เราก็กดคอร์ดด้วยนะครับผม เขาจะได้ อ่า จบให้เราตามคอร์ดที่เราต้องการนะครับผม ต่อไป อ่า fill A fill A คือท่อน ท่อน A นั่นเองนะฮะ ท่อน A แล้วก็จะมี อ่า จังหวะส่งให้เรานะฮะ เราสามารถเลือกได้ว่า อ่า จะกดส่งแค่ท่อน A นะฮะ เป็นจังหวะส่ง A A กดซ้ำก็ได้ หรือจะเปลี่ยน fill มาเป็น B มันก็จะมีท่อนส่งแบบอีกแบบหนึ่งนะฮะ fill feeling อีกแบบหนึ่งนะครับผม ก็สามารถกดสลับกันตรงนี้ไปได้ หรือจะกดย้ำๆไปก็ได้นะครับ ลองมาฟังกันครับ อ่า ลองฟังกด อ่า fill A ดู อ่า อันนี้ก็จะเป็นจังหวะส่งนะฮะ ย้ำอีกทีหนึ่ง อ่า เรามาฟัง B บ้างครับ อ่า อันนี้ก็จะมี snare แบบส่งมา อ่า อีกแบบหนึ่ง อ่า นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ ก็สามารถกดสลับตามที่เราต้องการที่จะเขา จะให้เขาส่งให้เรา อ่า ท่อนไหนท่อนไหนนะครับ จังหวะไหน อย่างนี้ครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละคนได้เลยนะครับผม อ่า ปุ่มต่อไปคือปุ่มเฟดนะครับ ปุ่มเฟดก็คือพอเรากดใช้งานไปแล้วเนี่ย เพลงเขาจะค่อยๆลงนะฮะ จะค่อยๆเบา จะค่อยๆเบาปุ๊บจนเพลงจบนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่า ทุกครั้งนะครับ เวลาเรา เราเล่น part พวกนี้อย่าลืมกด อ่า มือซ้ายกดคอร์ดด้วยนะครับ อ่า เรามากด fade กันนะครับ เนี่ย ค่อยๆค่อยๆเบา ค่อยๆเบาจนจบนะฮะ อันนี้ก็คือหน้าที่ของเฟดก็อาจจะเป็นท่อนจบที่เราต้องการให้แบบลงมาแบบ เบามาเนียนๆหน่อยอย่างนั้นนะครับผม อ่าต่อไปปุ่มคอร์ดตัวนี้อ่าที่เราใช้งานกับร่วมกับ Intro ไปเมื่อกี้ก็คือ อ่า Accom นั่นเองนะครับ จะเป็นชนิดของ Accom ซึ่งโรงงานจะมีให้เราเลือกสองแบบก็คือแบบแรกที่เรากำลังใช้อยู่นะฮะ หน้าจอขึ้นเป็น เอ บี ซี คือ อันนี้คือแบบ เอ บี ซี นะฮะผมจะกดมือซ้ายเป็นคอร์ดไปอย่างเงี้ย เปลี่ยนคอร์ด เปลี่ยนคอร์ดให้แต่ นะฮะเห็นไหมฮะ คือกดย้ำๆไปเนี่ย มันจะไม่มีเสียงอะไรแต่ว่าเปลี่ยนคอร์ดให้เรา แต่ว่าถ้าเรากดปุ่มนี้อีกทีหนึ่งอันนี้จะเป็น full range แล้วนะฮะ ลองมาฟังดูนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงเปียโน นี่ฮะเปลี่ยนคอร์ดด้วยแล้วก็ นะฮะเปลี่ยนคอร์ดด้วยแล้วก็มีเสียงเปียโนด้วย นะฮะ นี่ผมกด F นะฮะ อันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับความชอบแต่ละคนเลยบางคนอาจจะชอบเล่นคอร์ดอ่ามือซ้ายแล้วก็ให้มีเสียงคอร์ดที่เรากดไปด้วย นะฮะเสียงโน้ตอ่านั้นๆไปด้วยก็ใช้เป็น full range นะครับผมแต่ว่าอ่าบางคนอาจจะไม่ชอบอาจจะแบบให้ อ่ามีคอร์ดไป เปลี่ยนคอร์ดเฉยๆไม่ต้องมีเสียงอย่างนี้นะครับก็ใช้เป็น เอ บี ซี ไปนะครับ อ่าถ้าเรากดคอร์ดอีกทีหนึ่งมันจะปิดนะฮะปิดการใช้งานของ Accom ในเครื่องเพราะฉะนั้น เวลาเรา play เห็นไหมฮะ มีแต่เสียงโน้ตที่เรากด นะฮะจะไม่มี Accom ใดๆทั้งสิ้นเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคนที่จะเอาไปใช้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปเลือกจังหวะ เลือกการใช้งานตรงนี้นะครับกับเลือกจังหวะก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาแนะนำเรื่องอการเซฟบ้างนะฮะเลือกเสียงผสมเสียงเลือกจังหวะ เราจะเอามาเซฟเป็นโปรแกรมบ้างนะครับเพื่อง่ายต่อการเอาไปใช้งานนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขออนุญาตจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ